สวัสดีค่ะ ตั้งใจจะทำคลิปอาหารทีไรก็ ลืมถ่ายวิดีโอ ของเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างทุกที พอนึกขึ้นได้ก็ ใส่ลงในหม้อไปแล้ว วันนี้ แกงชะอม ปลาแห้งนะคะ อ่าในน้ำแกงเนี่ยก็จะมี พริกที่โขลกเสร็จแล้ว มีพริกประมาณพริกแห้งมาห้าเม็ด กระเทียม แล้วข่าประมาณ สามสี่ ชิ้น กะปิ โขลกให้ละเอียดก็เติมน้ำ พอน้ำเดือดก็ใส่หัวปลาลงไป ปลาแห้งนะคะ วันนี้ก็ใส่แคบหมูด้วย ขยี้ขยี้แคบหมูลงไป มองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ นี่ แคบหมูไร้มันค่ะ แล้วก็จะมีปลาป่น ซื้อปลาป่นแบบสำเร็จมา เทลงไป รอน้ำเดือดสักพักแล้วก็ ค่อยใส่ชะอมกับถั่วค่ะ บางคนชอบเห็ดก็จะใส่เห็ด เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มทอง เห็ดฟางก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบ แต่ไม่อยากใส่เยอะอะ เอาแค่ชะอมกับ ถั่วฝักยาวก็เยอะเวอร์ละ นี่หัวปลาซีกเดียวนะคะ หอมมากเลยอะ ถ้ามีข่าอ่อนก็ซอยๆใส่ได้นะคะนี่ นี่ใส่ หอมแดงค่ะ แล้วแต่ความชอบเนาะ ไม่ ไม่ระบุชัดเจน ใครชอบอะไรก็ใส่ไปค่ะ ผักหลังบ้าน น้ำเดือดแล้วเราก็ ใส่ชะอมลงไปแบบนี้นะคะ ช่วงที่ใส่ลงไปในหม้อ กลิ่นก็จะลอยไปสามบ้านแปดบ้านค่ะ เอาแป๊บหนึ่งนะคะ อื้อหือ กลิ่นลอยมาเตะจมูกเลย หลังจากนั้นเราก็ ถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ใครชอบผักเขียวๆก็เอาลงแป๊บหนึ่ง ส่วนตัวเองชอบ แบบ เหลืองๆอะค่ะ ไม่ชอบผักกรอบๆเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง ชิมรสได้ตามใจชอบก็ เติมผงนัว ผงรสดีได้ค่ะ แค่นั้นเอง เอาละค่ะ ปิดแก๊สเรียบร้อยละ ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะ กลิ่นลอยไปถึงบ้านใครไหมเอ่ย ชอบ ชอบถั่วฝักยาวเยอะๆค่ะ อร่อย อร่อย หัวปลานี่ก็เอาไว้แทะนะคะ กินให้อิ่มก่อน ค่อยแทะหัวปลาทีหลัง อื้อหือ ฟินเวอร์เลยค่ะ ฟินเวอร์ ดูผ่านกล้องนี่ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องไหมคะ เสียงจิกกุ่งอะค่ะ จิกกุ่ง ไม่ต้องตัก นี่มีแค่หมูด้วย นี่ อื้อหือ พร้อมรับทานนะคะ มาค่ะทุกคน แกงชะอมใส่หัวปลาแห้งค่ะ สูตรพื้นเมืองนะคะ อาหารบ้านๆก็ประมาณนี้แหละค่ะ